เราก็จะไปพบกับคุณแม่คุณลูกสุดสวยแซ่บชนิดที่กินกันไม่ลงเลยทีเดียว อย่างน้องมาร์กี้ราศีและคุณแม่อรศรีบลองเซียกาที่จะมาพูดถึงกิจกรรม We Run the World จะเป็นยังไงนั้น ไปพบกับเขาทั้งสองคนเลยค่ะ
แหมวันนี้อยู่กันพร้อมหน้าทั้งคุณแม่คุณลูกเลย
ค่ะ
คุณแม่อรศรีและคุณลูกราศีนะค
ค่ะ ค่
ใช่ค่
ะน้อง
ะค่ะ
ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ก่อนอื่น
ค่ะส
ะ
เลยวันนี
วัสดีค่ะค่ะ
้โอ้โหก็เออกี้ก็ได้เปิดโรงเรียนกี่นี่กี่เดือนแล้วนะตอนนี้
อุ้ยนี่น่าจะเกือบปีได้แล้วนะคะเกือบเกือบปีแป๊บหนึ่งก็ปีหนึ่งได้แล้วอะ
เกือบปีแล้วเหรอ เร็วมากเลย
ใช่ใช่
ใช่
แล้วทำไมกี้ถึงคิดอยากจะมาเปิดแบบว่าฟิตเนสเป็นของตัวเอง
คือที่จริงกี้ออกกำลังกายมาแบบเกือบทุกแบบได้แล้วนะแล้วเราก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนให้คนออกกำลังกายเยอะๆ
อ่าฮะ
ใช่
ให้ให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา
นะคะอย่างแม่แม่ก็เรียนเป็นเอ่อ instructor ของโยคะของใช่
อ๋อเหรอคะคุณแม่เรียนเลย
ที่ละเออ
ค่ะของพิลาทิสอยากรู้อะไรเรียนหมด
โอ้โห
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ว่าเราต้องมาบิ้วอ่ะให้คนหลายๆคนอ่ะมาเป็นอย่างพวกเราและชีวิตคุณจะมีความสุข
นี่แล้วจะชีวิตคุณจะมีความสุข
นี่ แล้วชีวิตคุณจะมีความสุข
ใช่เหมือนแบบสโลแกนที่นี่ใช่ไหมแบบ positive
ใช
ใช
thinking อะไรยั่ง่ไง
ใช
ใช่ใช่
โรงเรียน่นี้นี่แบบว่าทำไมถึงจะต้องแบบเป็น Women's Club มีจุดเด่นอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้างเอ่ย
คือด้วยความที่ว่า พี่ซาร่านะคะที่เป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยเขาอยากจะให้พวกเราเนี่ยชาวชาวหญิงหญิงอย่างเรานะคะ
ชาวชะนีเอ้ยชาวหญิงหญิง
<laughs> ชาวหญิงหญิงอย่างเรานะคะ
ค่ะ
มีการรักตัวเองต้องเริ่มรักตัวเองก่อนรักตัวเองยังไงก็นี่ไงมาออกกำลังกาย
อ่า
แล้วเราจะได้รู้ว่าเออศักยภาพและร่างกายของเราเนี่ยมีดีกว่าที่คุณคิดอืม
อืมแล้วอย่างอาจารย์คุณครูเทรนเนอร์ที่มาสอนทุกคนเนี่ยกี้เลือกเองหมดเลยปะ
คือทั้งกี้และพี่ซาร่าจะช่วยกันดูค่ะเพราะว่าอาจอย่างกี้เนี่ยมีความรู้ทางด้านพวกคลาสเต้น
อืม อ่า
เพราะเราก็จะมีแบบไปลองเต้นหลายๆที่แล้วก็ได้แบบมี feedback จากลูกค้าที่เขาแบบไปเต้นที่อื่นว่าเขาชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนอะไรยังไง
อ
เราก็เลยืเอ่อเวลามีครูมาก็จะให้มา
ม
audition ก่อนแล้วเต้นให้ดูไม่พอก็ต้องเต้นดูซิว่าเอ้ยเราอะเต้นตามเขาได้ไหมถ้าเราเต้นตามเขาได้ลูกค้าคนอื่นๆก็จะได้เต้นตามได้ถ้าเป็นพวกแบบว่าครูมวยเราก็จะเอ่อเน้นครูที่มี
เออ
certificate แล้วก็มีประสบการณ์การสอนมา
ที่นี่ก็จะแบบมีกิจกรรมเรื่อยๆตลอดเลยใช่ไหมเอ่ยมีแบบปาร์ตี้อะไรอย่างนี้ด้ว
ใช่ มีปาร์ต้องปาร์ตี้กัน
ย
อันนั้นกิจกรรมเล็กๆตอนนี้เราทำกิจการใหญ่
อันนั้นกิจกรรมเล็กๆอ๋อ
เป็นกิจกรรมใหญ่
ใช่เป็นกิจการใหญ่ค่ะเพิ่มขึ้นมา
ยังไงคะแบบว่า
เราทำงาน We Run the World
We Run the World
นะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด มีนา ที่สวนลุมพินี สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม งานนี้จะเป็นงานที่วิ่งผสมกับเต้นซุมบ้า
ค่ะ
แล้วมันจะเป็นยังไงคุณแม่
มันก็คือวิ่ง ห้า กิโลเองนะคะวิ่ง ห้ากิโล
อ๋อ
วิ่งเสร็จก็ไปเต้นซุมบ้าค่ะมันเขาเรียกว่าเป็นงานวิ่งที่เต้นโคตรมันกับเต้นที่วิ่งโคตรมัน
โอ้
กิจกรรมงาน We Run the World จะเป็นยังไงนั้น อดใจรออีกสักครู่เดียวค่ะ
เขาเรียกว่าเป็นงานวิ่งที่เต้นโคตรมันกับเต้นที่วิ่งโคตรมันซุมบ้าของเราจะเป็น สไตล์ night party แสงสีเสียงอลังการ
นี
นะคะแล้วก็จะมีสีสะท้อนแสงเรานำทีมพวกก้ามปูเนี่ยมาทาหน้าทาตาทามือเนี่ยให้
่ ค่ะ มา มันน่าไปตรงนี้แหละค่ะคุณแม่ขา ตายแล้วหน้าดิฉันแบบว่า
ต้องมางานนี้ต้องมาเพราะมันเป็นงานที่เราจัดขึ้นเพื่อที่จะให้คนมาทำกิจกรรมร่วมกัน
อื
คนมาทำกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ให้ทุกคนรักการออกกำลังกายคือทางคุณซาร่ากับมาร์กี้เนี่ยก็จะทำให้กับมูลนิธิ
ม
เอ แอล เอส กล้ามเนื้อก่อนอ่อนแรงนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ส่วนคุณแม่ก็เลยบอกว่าขอให้มูลนิธิอีกมูลนิธิหนึ่งคือมูลนิธิมะเร็ง
เต้านม
เต้านมของคุณหมอกฤษ
ศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถอุ๊ยดีจังเลยคุณแม่
ใช่ค่ะใช่เพราะกลับมาแล้วเนี่ยก็อยากที่จะมาทำงานพวกนี้นะคะเพื่อที่โอเคทำงานการกุศลไปด้วยแล้วก็ทำงานที่สนุกให้คนมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
มาออกกำลังกายและได้บุญด้วย
มาออกกำลังกายแล้วได้บุญด้วยงานนี้ค่ะแล้วก็สนุกด้วย
อื ม
อืม
ว้าว
แล้วคนนำคนนำ activity ในนี้คือใครรู้ไหมคะ
ใครคะ
ป๊อกกี้อ่ะรู้จักไหมป๊อกกี้อ่ะ
ไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จักเหรอ
ไม่
ใคร
เอ๊ะ
ใน
อ่ะ
ใคร
ใครอ่ะ
ในงานเรามีกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะ
อ๋ออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จะมีแบบสาธิตต่อยมวยอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมีพี่ป๊อกนี่แหละมาช่วยล่อเป้าให้
นี่ นี่
งานถนัดของป๊อกเขาโดนกี้ต่อย่
ใช
บ่อย แหมนะคะเป็นงานที่น่าสนใจมากๆเลยสำหรับใครที่รักและชื่นชอบในการออกกำลังกายและได้
<laughs>
ค่ะ
ทำบุญด้วยทำไมถึงคิดอยากจะมาช่วยเป็นเอ่อสำหรับคนที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงล่ะคะ
ใช่ค่ะ คือโรคนี้มันเป็นโรคที่รักษาไม่หาย
อื
นะคะแล้วทีนี้เนี่ยคนที่เป็นเนี่ยก็ต้องใช้เงินมาก
ม อ๋อ
มันมันบางคนไม่มีค่าใช้จ่ายในการรักษาเพราะฉะนั้น
อ๋อ
คุณแม่เลยคิดว่า เอ่อของมูลนิธินี้ยังไงเราก็ต้องช่วย
อื
ยังไงเราก็ต้องช่วยแล้วยังไงเราต้องสื่อออกไปอ่ะให้ทุกๆคนเห็น
ม อืมอืมค่ะ
ความสำคัญของ
โรคนี้
การที่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วเราทำไมถึงอยากให้คนออกกำลังกายเพราะมันเป็นการป้องกันได้วิธีหนึ่ง
อืม
กล้ามเนื้อของคนเรามันต้องใช้มันต้องใช้ตอนนี้เนี่ยคนไม่ค่อยใช้กล้ามเนื้อนั่งดูคอมพิวเตอร์นั่งดูมือถือนั่งดูทุกอย่างเนี่ยมันไปหมด
อืม
คือเรายังไม่รู้เลยว่ามันมาจากสาเหตุอะไรคนอยู่ๆก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วยิ่งเป็นมากเพิ่มขึ้นทุกวันแม่คิดว่ามันต้องมาจากเทคโนโลยีที่มันเพิ่มขึ้นแต่ว่าเราเรียนรู้มันไม่ทัน
ค่ะ อ๋อ อื ม
ทำไมคนสมัยก่อนไม่เห็นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงกันเยอะแต่ทำไมสมัยนี้เป็นกันเยอะมาก
อืม อ๋อ รุ่นนี้
หนึ่งความเครียด
ค่ะ
ความเครียดทำให้เกิดโรค แต่ความสุขทำให้โรคหายนะคะอย่างแม่สมัยก่อนที่เป็นที่ที่เป็นบ้านหมุนอะแล้วเราก็เครียดเพราะเราเป็นบ้านหมุนหลังจากที่เราคิดว่าเราไม่เครียดกับมันแล้วเราก็หาย
ค่ะ อืม ค่ะ หายเองเลย
ค่ะมันก็หายเอง
หายใสๆโอ
ใช่ค่ะหายใสๆด้วยความสุขจริงๆ
้ งั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้ทั้งคุณแม่แล้วก็กี้ด้วยนะคะฝากถึงโครงการครั้งนี้กับคุณผู้ชม
ค่ะโครงการ We Run the World นะคะที่ สวนลุมนะคะวันที่สิบแปดมีนา สี่โมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งมาร่วมกับเราคุณจะมันไปกับเราคุณจะได้สุขภาพไปกับเราคุณจะได้บุญไปกับเราแล้วคุณจะมีความสุขไปกับเราค่ะเราติดตามที่เพื่อที่จะซื้อบัตรได้นะคะที่
ที่ ไลน์ The Women's Club นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Facebook นะคะ แต่ถ้าใครสะดวกมาที่ Women's Club เนี่ย ก็มาซื้อที่เคาน์เตอร์ที่ The Women's Club ได้เลย ตรงชิดลมค่ะ
คุณต้องมาที่งานเราสิบแปดมีนาคมนี้คุณจะได้เจอคนที่ใช่เพราะว่าเรามีบูธหาคู่ไว้ให้คุณค่ะบูธนี้แม่เหน่งเป็นคนจัดการเองนี่ถ้าในวันนั้นและในวันนั้นคุณไม่ได้คู่กลับไปนะคะ แม่เหน่งก็บอกว่ามางานปีหน้าแล้วกัน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่และคุณลูกที่น่ารักคุณแม่อรศรีและน้องมาร์กี้ราศีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะน้องแหวนขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันที่งานนะคะคุณแม่
ค่ะแน่นอนค่ะ
เดี๋ยวจะมา The Woman Club ฟิตซ้อมเต้นซุมบ้า
ใช่ไหม
เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม นอกจากจะได้สุขภาพที่แข็งแรงแล้ว ยังได้ร่วมทำบุญกันอีกด้วยนะคะ ยังไงแหวนก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนๆรายการ มาร่วมงาน W Run the World กันเยอะๆนะคะ และก่อนที่